วันนี้ซ่อมเครื่องอบวาฟเฟิล โดยช่างบอยครับผมโดยช่างบอยโดยช่างบอย ให้เวลาช่างบอยเขาแกะก่อนนะครับผม หามุมอยู่ <laughs> ตอนนี้กำลังหามุมอยู่ <laughs> เออมุมไหนเนาะ เฮ้ย ถอดได้แล้ว เป็นไงครับตรงนี้ สายขาดไหมครับผม โอเคให้ช่างบอยถอดนะครับเดี๋ยวมาดูว่า เสียจุดไหนนะครับผม นะครับกำลังเช็คอยู่นะครับ นี่ครับ เช็คก่อนครับว่าสายขาดหรือเปล่าครับผม ไม่มีเสียงเลยครับผม มีตื้อตาตื้อตาเลยครับผม มีตื้อตาตื้อตาเลยครับผม สายขาดยังครับผม เรียบร้อยเนาะ โอเคครับถอดดูสายกันครับผม นี่ช่างบอยก็เพิ่งหายป่วยนะครับยัง ยังไม่หายดีครับยังเจ็บคออยู่ครับ เป็นเพราะอาการอะไรอาการขาดเหล้าใช่ไหมครับ ขาดเหล้าครับผมช่างบอยเขาขาดเหล้า น้ำหนักลดลงไปห้าโลแล้วครับ แต่พุงยังเหมือนเดิมครับผม ขาดน้ำมันขาดอะไรเต็มหมดเลยครับผม สาย
งาม
ต่อสาย นี่ สายขาด สายขาดตรงนี้นะครับ ซูมเขาชัดๆนะครับ โอเคเดี๋ยวช่างบอยก็จะจัดการนะครับผม นี่นะครับเครื่องอบวาฟเฟิลของเรา เปลี่ยนสายไฟเสร็จแล้วนะครับ จะมาลองเสียบไฟดูครับว่าจะใช้ได้หรือไม่นะครับผม ครับ ครับ นี่ครับติดแล้ว ลองดูนะครับว่าจะตัดหรือเปล่า โอ้นี่ครับ ตัดเรียบร้อยครับผมโอเคใช้ได้แล้วครับผม โอเค ตอนนี้ ใช้ได้เรียบร้อยแล้ว ร้อน เปิดระบายความร้อนก่อนครับ